อันนี้คือลูกปงนะคะ ที่เราเก็บมาจากป่า เราจะเอามาสร้างระบบนิเวศในป่าของเรานะคะ สร้างเพิ่มขึ้น ให้เป็นระบบนิเวศ ให้เรา ได้เสมือนเหมือนมีป่าเป็นของตัวเองนะคะ ป่านี้เป็นป่าปลูกนะคะ เป็นป่าพยุง แล้วก็มียางนานิดหน่อยกับมะฮอกกานีนะคะ แต่หลักๆเลยจะเป็นพยุงนะคะ มียางนายางนาใหญ่นะคะ พยุง เท่านี้นะคะ อันนี้ประมาณแปดปีค่ะ เจ็ดถึงแปดปีได้ เรามาปลูกตั้งแต่เราเริ่มกลับมาอยู่บ้านนะคะ ก็เลยปลูกป่าตรงนี้ประมาณสองไร่ค่ะ รวมๆแล้ว อันนี้ปลูกก่อนแบ่งเป็นแปลงปลูกนะคะ เพราะว่าปลูกทีเดียวไม่ได้เราไม่มีระบบน้ำ เราก็เลยปลูกสองรอบ รอบแรกก็คือครึ่งหนึ่งของสองไร่นี้ ก็เริ่มโตแล้ว ตรงนู้นก็จะต้นเล็กกว่าหน่อย จะห่างกันประมาณหนึ่งปี เดี๋ยวจะพาไปดู แต่อันนี้เราจะปลูก ลูกปงก่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ เราก็หยอดไปกันตายด้วย สามสี่ลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็กบ แล้วก็เหยียบ ง่ายๆเลยนะคะ แบบนี้ ปลูกไป เราอยากให้เขาขึ้นตรงไหน เราก็ปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ มันก็หยอดไปเลยนะคะ สามสี่ห้าลูกแล้วแต่กันไม่งอกด้วย ถ้างอกหมดเลยก็โชคดีไปนะคะ นี่ อันนี้เห็นไหมระบบนิเวศของเรา อันนี้เป็นหวายนะคะ ต้นหวาย อันนี้เราเอามาปลูกนะคะ ตั้งใจเอามาปลูกเลย อันนี้ก็คีนิน อันนี้ผลพลอยได้นะคะ ที่เราทำป่า ต้นคีนิน อันนี้ต้น ต้นมะขวดขานะคะ นี่ อันนี้คือนกมาขี้ให้นะคะ นี่ ขี้ใส่ นก เริ่มมีนกก็จะมีต้นไม้แปลกๆขึ้นนะคะ ขึ้นเอง แต่หวายนี่เราเอามาปลูกนะคะ นี่มะขวดขาก็ขึ้น นี่ข่อยก็ขึ้นนะคะ แบบนี้ นก นกมาขี้ให้ไว้ เราจะไม่เอาออกนะแบบนี้ ข่อยก็ไม่เอาออกนะคะ ข่อยก็เริ่มหายากแล้ว หลายอย่างนะคะ แต่ว่ากล้วยนี้เราปลูกนะคะ ปลูกเมื่อตอนที่ปลูก ปลูกป่าใหม่ๆ เอาไว้เป็นพี่เลี้ยงให้ป่าพยุง เพราะเราไม่มีระบบน้ำ กล้วยช่วยได้ดีนะคะ เพราะว่า ระบบรากของกล้วยมันชุ่มชื้น เนี่ยทำให้ต้นไม้เราอยู่ได้ คิดว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยที่ต้นไม้รอดเพราะว่ากล้วยนะคะ นี่อันนี้ อันนี้ก็ผลพลอยได้เหมือนกันนะคะ ต้นคอม ภาษาอีสานเขาเรียกปักคอมนะคะ ต้นนี้ หายากแล้วนะคะ ผลพลอยได้ นี่อันนี้ต้นจันนะคะ ลูกจันหอมๆ คนแก่ชอบกินนะคะ อันนี้เราซื้อมาปลูกนะคะ ต้นละห้าสิบบาท ซื้อมาสองต้น ไป ไปต่อค่ะ ตอนช่วงหน้าหน้ากระเจียวนะคะ ตอนหน้าฝนก็กระเจียวจะออกนะคะ เป็นกระเจียวป่า ยาวเป็นแถวเลยดอกสวยมาก อันนี้ข่าป่านะคะ หอมมาก นี่บักแงว บักเหมานะคะ บักเหมาอร่อยอร่อย อยากให้เห็นดินนะคะ ข้อดีของการปลูกป่า อีกข้อหนึ่งที่ดีมากๆ ดินนะคะ ตอนที่เรามาปลูกป่าปีแรกตอนเรากลับมาอยู่บ้าน เป็นดินทรายที่รดน้ำไม่เข้าเลยนะคะ เป็นน้ำฟูขึ้นนะคะ นี่ตั้งแต่ปลูกป่ามาดินเริ่มดีขึ้นนะคะ จะขุดให้ดู ใบไม้มันทับถมมาแปดปีนะคะ โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรดูสิ ดินดีขึ้นนะคะ ข้อดีมากๆเลยข้อนี้ ป่านี้เป็นป่าพยุงที่สองนะคะ เมื่อกี้ที่เราปลูกป่าแรกนะคะ อันนี้เป็นป่าที่สองที่เราปลูกนะคะ อายุจะอายุต้นจะน้อยกว่าของป่าแรกนะคะ ต้นจะเล็กกว่า แล้วเราก็เริ่มปลูกถี่ขึ้นนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่า เมื่อป่าแรกที่เราปลูกห่างตอนหน้าฝนบ้านเรามันล้มนะคะ เราก็เลยปลูกถี่ขึ้นเป็นหนึ่งเมตร น่าจะหนึ่งเมตรนะคะ ก็คือให้ช่วยค้ำกันไว้ เราไม่เน้นว่าต้นจะต้องใหญ่เร็วนะคะ เราเอาให้เขารอด แล้วก็ให้เขาโตไปเรื่อยๆ อุ้ยหล่นเลย เสียดาย นี่ มีลูกให้กินด้วย อืม อืม หวานนี่ นี่แหละ มันเบอรี่ จะหวานมากก็ต่อเมื่อไม่ได้น้ำนะคะ แล้งๆเขาจะหวานมาก ผลไม้พวกนี้ ถ้ายิ่งได้น้ำมันจะฉ่ำ ฉ่ำแล้วทีนี้ก็จะจืดนะคะ แต่ถ้าไม่ได้น้ำเลย ลูกก็จะไม่ใหญ่นะคะ เราจะลองหว่านไว้ด้วยนะคะ หว่านกับสับงับอันไหนจะขึ้นดีกว่ากัน นี่คือมิมนะคะ มิมแบบนี้ไม่ได้เกิดง่ายๆนะคะ จะเกิดก็ต่อเมื่อมีระบบนิเวศที่ดีนะคะ แล้วก็ธรรมชาติมากๆ ไม่มีสารเคมีแบบเนี้ย คือเขาจะอยู่ได้นะคะ เขาก็จะมาเริ่มอยู่กัน อันนี้เริ่มเป็นป่าใหญ่นะคะ แล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้มาป่านะคะ เขาก็จะเริ่มมาอยู่เพราะว่ารู้สึกเงียบแล้วก็ปลอดภัยนะคะ เราจะปลูกปลูกไว้อย่างเดียวไม่ค่อยได้มานานๆจะมาครั้งนะคะ ป่าของเรา